สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมไม่ได้มาแบบ วันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปนะทุกคนแบบ ไม่ได้ทำอาหารหรือว่าแข่งกินหรือว่าอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาขอบคุณทุกคนครับ ช่องของผมถึงหนึ่งหมื่นซับแล้วครับทุกคน อันนี้จริงถึงตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปลงครับทุกคน ช่วงนี้แบบไม่รู้จะทำอะไรดีครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่แบบสนับสนุนผมนะครับ ทั้งคนที่แบบให้กำลังใจแล้วก็คนที่อาจจะมีด่านิดนึงนะครับทุกคน แต่ผมก็จะเอามาคิดแล้วก็ทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนดูครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนเลยครับ ที่ผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ก็คือมิสเตอร์เกมครับหรือว่าพี่เกมนั่นเอง วันแรกที่ผมมาทำคลิปทุกคนจำได้ไหมที่ผมกินไก่ย่างส้มตำอ่ะ ทุกคน ไก่ย่างตัวใหญ่ๆอ่ะไก่หมุนอ่ะ ไก่หมุนอะไรนะ น่าจะเป็นบะหมี่ทุกคน ไก่หมุนแล้วก็มีบะหมี่ มีส้มตำครับ เพราะพี่เกมเนี่ยมาที่ร้านส้มตำของอาผมนะครับ ทุกคนแล้วแบบ พี่เกมรู้จักกับอาผมครับ เป็นแบบเป็นเขาเป็นเพื่อนกันครับ ทุกคนแล้วแบบพี่เกมชวนผมถ่ายเลยวันนั้นอ่ะคุณทุกคนจำได้ไหมครับ ผมแต่งชุดลูกเสือมาเลยวันนั้นอ่ะ วันนั้นที่ผมมาถ่ายกับพี่เกมวันแรกผมจำได้เลย ผมตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกครับทุกคนพูดยังไม่เป็นเลยวันนั้นอ่ะ ผมมาแบบ ทุกคนจำได้ไหมผมแบบส่ายหัวอย่างเงี้ย ผมส่ายดูซ้ายดูขวาทุกคนแบบ ผมตื่นเต้นอ่ะ แบบ มันยังไงอ่ะ เรียกยังไงอ่ะ แบบ เหมือนแบบเหมือนอายอ่ะทุกคนเหมือนเขินอ่ะ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ กว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันยากมากเลยตอนแรกที่แบบ ผมทำช่องเองเนี่ย ทุกคนแบบ คนที่มาทีหลังนะอาจจะไม่รู้ผมมา ผมทำแบบทำคลิปแรกเลยคือแบบเล่นเกมครับทุกคน แล้วแบบไม่รู้ผมไม่รู้จะทำอะไรวันนั้นอ่ะ ผมเลยแบบอัดคลิปเกี่ยวกับเกมครับ แบบเกม Free Fire ทุกคนแต่แบบใครเคยเล่นอ่ะ แล้วก็คลิปที่ผมทำแบบจริงๆจังๆนะทุกคนคลิปแรกเลยที่ผมทำจริงจังก็คือคลิปที่ถ่ายเบื้องหลังครับ พี่เกม วันนั้นไม่รู้สิพี่เกมบอกให้ผมทำผมก็เลยถ่ายเลยครับ แล้วคลิปที่สองก็น่าจะเป็นไอ้นั่นมั้งหยอดข้าวโพดครับทุกคน ผมขำกับตัวเองมากเลยวันนั้นผมพูดโอ้โหแล้วแบบวันนั้นใส่ sound effect ดังไปหน่อย เสียงลั่นเลยครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้เฟซผมนะครับทุกคนเฟซผมชื่อคุณานนท์ภูลบุญครับคุณานนท์ภูลบุญนะครับ เป็นภาษาไทยครับ ก็สามารถ add เฟซมาคุยกับผมได้นะครับทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็ add เฟซมาได้ผมคลิปนี้ผมแจกเลยครับทุกคน ก็คลิปนี้ผมออกมาพูดแค่นี้แหละครับ อยากจะแบบขอบคุณทุกคนจริงๆอ่ะ แต่ไม่รู้ทำไงอ่ะผมขอบคุณได้อย่างเดียวครับทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณพี่เกมอีกคนนึง ที่แบบทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ครับทุกคน ผมแบบต้องขอบคุณพี่เกมจริงๆเลย แล้วก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูครับ แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ